สวัสดีค่ะแฟนๆช่องสาวเนยอีสานคาบข่าวทุกคนค่ะ วันนี้สาวเนยต้องขออนุญาตนะคะ กลับมาพูดถึงประเด็นของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์สาวน้อยลำเพลินโชว์อีกครั้งนะคะ กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับทางน้องฮักแพงก่อนหน้านี้ ในเรื่องราวของการโดนโยงนะคะ ว่ารับงานไม่บอกต้นสังกัด ซึ่งสาวเนยก็ได้นำเรื่องราวนั้นมาลงช่องแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการออกมาอธิบายแล้วว่าน้องฮักแพงรับงานผ่านผู้บริหารผ่านซ้อนนุชตลอดนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาให้ความสนใจคนเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้เองค่ะ ประเด็นใหม่ที่สาวเนยจะนำมานะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าสาวเนยได้มีการไปไล่อ่านคอมเมนต์ และมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่บอกเลยว่าสะดุดตามากๆ จนปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆเลยต้องขออนุญาตออกมาพูดและก็ชี้แจงในมุมมองของสาวเนยนะคะ แล้วก็มุมมองของหลายๆท่านนะคะ ที่น่าจะเห็นใจตรงกันในเรื่องนี้ และต้องบอกเลยว่าน้องฮักแพงเนี่ย โอ้โห ก็เจอกระแสดราม่ามาไม่จบมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ใหม่ๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พอเจอดราม่าไม่จบนะคะ ก็เรื่องราวเรื่องนี้ก็คือเห็นแล้วก็ต้องออกมาพูดเลยทีเดียวนะคะ เพราะอดใจไม่ไหวจริงๆคือทุกคนคอมเมนต์ที่สาวเนยไปเห็นมานะคะ บอกเลยว่ามันไม่น่ารักมากๆ คือคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ประมาณว่านะคะ ฮักแพงชอบทำตัวเด่นเกินไปนะคะ ทั้งที่ตนเองเป็นแค่ลูกน้องและลูกทีม อะยังไงเดี๋ยวจะมีบางช่วงบางตอนแปะคอมเมนต์ให้ดูก็แล้วกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์สั้นๆแค่นี้นะคะ ทำให้สาวเนยต้องอดใจไม่ได้และขอออกมาพูดทันทีสาวเนยต้องขอถามกลับไปตรงๆเลยนะคะ ว่าในเรื่องนี้เนาะ มันผิดไหมที่เราจะทำตัวเด่นให้อยู่ในกระแสโซเชียล เพื่อที่จะผลักดันให้ตนเองเป็นที่รู้จักในสังคม ก็ขอตอบเลยนะคะว่ามันไม่ผิดนะคะ ทุกคนไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย การที่คนคนนึงน่ะจะทำตัวเด่นหรือว่าพูดง่ายๆภาษาบ้านๆคือทำตัวเองให้มีกระแสในโลกโซเชียลในยุคนี้เนี่ยซึ่งเป็นยุคที่ทุกคนย่อมอยากมีตัวตนในสังคมออนไลน์อยู่แล้ว เอาง่ายๆเลย ทุกคนสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นดารงดารานางงามหมอลำนักร้อง ทุกคนอยากมีแสง แสงเพื่อที่จะให้ตนเองนั้น ไปในถึงจุดที่ตนเองคาดหมายไว้ประมาณนี้นั่นเองนะคะทุกคน คำว่าทำตัวเด่นนะคะ อาจจะมองว่าเป็นคำที่ฟังดูแล้วมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าตีความหมายออกมาแล้ว มันคือการทำตนเองให้สามารถยืนอยู่ในสังคมได้ด้วยตัวของเธอเองนะคะ นั่นก็คือน้องฮักแพงนั่นแหละค่ะทุกคน ซึ่งน้องฮักแพงเองนะคะก็สามารถทำได้ และสิ่งที่ทุกคนเห็นคือน้องฮักแพงนะมีกระแสจริงๆนะคะ ทุกคนลองย้อนกลับไปตั้งแต่ฮักแพงเข้ามาใหม่ๆ น้องฮักแพงมีมาลัยเงินแสน มีมาลัยหลายๆพวงรวมกันเนี่ยหลายแสนบาท ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็เพราะน้องมีกระแสนะคะ น้องถึงได้มีมาลัยหลายแสนบาทมาคล้องคอ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันสำคัญ วันปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาลค่ะ ซึ่งน้องก็พยายามทำให้ตนเองมีกระแสในด้านดีๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ อ่า แล้วก็มีคนที่พยายามปั่นกระแสน้องเนาะในอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคน แล้วการที่น้องเนี่ยตั้งใจทำงานและทำให้มีคนรู้จักเนี่ย อยากให้คนเข้ามาสนับสนุนนั่นคือความสามารถและความพยายามของน้องเอง นี่คือสิ่งดีๆที่เด็กยุคใหม่ที่การเข้ามาทำงานในวงการนี้เนี่ยวงการบันเทิงเนี่ยควรที่จะทำนะคะ ก็คือทำตัวเองให้มีกระแสอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรล่ะคะ เพราะถ้าไม่มีกระแสก็ไม่มีคนสนับสนุน อันนี้คือความจริงมากๆในปัจจุบันค่ะ โลกยุคนี้มันเป็นแบบนี้แล้วจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนต้องสร้างตัวตนมันสำคัญมากๆค่ะ การที่น้องฮักแพงนะคะ ถูกจับตามองเนี่ย แล้วก็ถูกพูดถึงมากๆ มันเป็นสิ่งที่ทำพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าน้องกำลังไปได้ดีในเส้นทางนี้ น้องมีแฟนคลับที่รักน้องและพร้อมที่จะ support น้องอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับตัวน้องฮักแพงเนาะสำหรับใครที่ติดตามน้องมา คือแฟนคลับเนี่ยขนาดกระแสดราม่าที่ผ่านมาเนี่ยยังมีมาลัยรับจบให้น้องเลยนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยคือรักน้องด้วยใจจริงๆและการออกมาคอมเมนต์เชิงลบนะคะ ในการทำงานแบบว่าของคนบางคนเนาะก็ต้องบอกเลยว่าสาวเนยเนี่ยขอออกมาพูดถึงคอมเมนต์นี้เนาะที่บอกว่าน้องเนี่ยชอบทำตัวเด่นนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าการมาคอมเมนต์แบบนี้มันไม่น่ารักจริงๆนะคะ ทุกคนมันมาคอมเมนต์แบบมาคอมเมนต์ตัดพ้อมาแซะน้องในทำนองว่าเป็นแค่ลูกน้องทำไมต้องเด่นคำคำนี้คือต้องบอกเลยว่าหนึ่งนะคะ น้องมาทำมาหากิน น้องมาเลี้ยงครอบครัวตนเองและมีกระแสน้องก็มีงานมีรายได้ขึ้นมา สอง การทำงานเป็นทีมไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเท่าเท่ากันในทุกด้านนะคะ ทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน การที่น้องฮักแพงมีจุดเด่นและทำให้วงเป็นที่รู้จักมากขึ้น นั้นถือว่าเป็นผลดีต่อทีมด้วยเหมือนกันไม่ใช่หรือคะทุกคน และต้องบอกเลยว่าคนที่คอยยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น ควรจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ที่จะมาคอมเมนต์บั่นทอนกันแบบนี้นะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยไม่สมควรมาคอมเมนต์บั่นทอนเด็กนะคะ ทุกคนมันดูแบบไม่น่ารักเลยจริงๆ และการที่ทำตัวเด่นนะคะ คือแบบว่าการทำอะไรได้แบบมาลัยเป็นแสนๆ สาวเนยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าชื่นชมมากๆนะคะ ใครๆก็อยากได้จริงไหมคะทุกคน ไม่มีใครไม่อยากได้มาลัยเงินหมื่นเงินแสนนะคะ นี่คือความจริง ใครไม่อยากได้มาลัยสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปอ่านนะคะทุกคน และต้องบอกเลยว่าสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากถึงน้องฮักแพงนะคะว่าสู้ๆนะคะ ขอให้แฟนๆทุกคนช่วยส่งกำลังใจไปหาน้องด้วย ขอให้น้องนะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคดราม่าทั้งหลายไปเร็วๆ ขอให้มีกระแสในด้านดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงาน ให้เป็นที่น่าติดตาม น่าชื่นชมเยอะๆ เพื่อที่จะให้มี เอฟ ซี เพิ่มขึ้น แล้วอย่าลืมนะคะ ใครที่คอมเมนต์อะไรขอให้คิดดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าคำพูดของคุณนั้นอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนอื่น ได้มากๆเลยนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนก็ต้องบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่อยากออกมาพูดในเรื่องนี้เนาะว่ามันผิดหรือเปล่านะคะ การที่เราทำตัวเด่นให้มีกระแสเพื่อที่จะผลักดันตนเองขึ้นไปในจุดที่เราพึงพอใจนะคะ ไม่ใช่อยู่ในที่จุดเดิมๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้สาวเนยก็ต้องขอออกมาพูดแล้วก็ชี้แจงให้กำลังใจน้องฮักแพงไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะไปอ่านแล้วก็ไปตอบกลับ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเนยอีสานคาบข่าวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ